สวัสดีครับอยู่ช่องบ่าวบูม Channel นะครับผม มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ครับผมที่ 29 เดือนตุลาคม พศ 2566 ครับผมวันนี้ผมอยู่ตลาดนัดโคกระบื่อบ้านเทื่อมครับผม เรามาสอบถามราคากันนะครับ เนาะห้อยต้นสวัสดีครับผม
ครับ
มื้อนี้เอามาจากตัวนะครับ ผม
มาสองตัวครับ
มาสองตัวนะครับ ผมตอนนี้อายุจากปี
สิบหกเดือนครับ
อ๋อครับผมเนาะแล้วความสูงเท่าไหร่นะครับ ผมความสูงนะครับ
ครับ
ความสูงเท่าไหร่นะครับ
ร้อยสามสิบอยู่ครับ
ร้อยสามสิบนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ้งลำขาก่อนนะครับผมเนี่ยลำขาก็แห้งดีครับผม เบิ้งหน้าตานะครับผมนี่ครับหน้าตาแก้มจ้ำนะครับเนาะประกันตำหนิว่าครับผม
ประกันครับ
ประกันตำประกันตำหนิทุกอย่างแล้วครับผม อันประประกันตำหนิทุกอย่างแล้วครับผม
ครับผม
ถ้ามีคนมาสนใจสิเปิดไว้เท่าไหร่นะครับ
สามหมื่นครับ
สามหมื่นแล้วครับผม
ครับส่งฟรีครับเขียนอุดรเนาะ
ส่งส่งส่งฟรีเหรอครับผม
ครับ
อันผมขอเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์สองแปดครับ
หนึ่งศูนย์สองแปดห้อยอะครับผม
ตูนครับ
อยูหนองบัวซอคือเก่าอะครับผม
ครับผม
อ๋อนะครับต่อรองได้ครับผม
ครับผมต่อรอง
อ๋อต่อรองได้ครับเนาะอ่าห้อยต้นมามันครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พ่อเอามาจากตัวนะครับ
แม่ลูก
แม่ลูกเหรอครับผม
ครับ
อันคุ้ยแม่เนี่ยอายุจากปีหรือขึ้นจากเดือนนะครับ
สี่ปี
สี่ปีเหรอครับผม แล้วความสูงเท่าไหร่นะครับ
ร้อยสาม
ร้อยสามสิบนะครับผม อันประกันตำหนิว่าครับผม
ประกันทุกอย่าง
ประกันตำหนิทุกอย่างแล้วครับผมนะครับ ผมมาเบิ้งลำขานะครับ ผม เบิ้งเนี่ยลำขาก็ดีนะครับ เนาะอันถ้ามีคนมาสนใจเปิดไว้เท่าไหร่นะครับ
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าครับผมแล้วผมขอเบิ้งหน้านะครับ เนี่ยนะครับหน้าตาจ้ำๆนะครับ เนาะอ่า
เอามาเขาเรียกเอาไปเลี้ยงนะ
ครับผมหน้าตาก็ดีนะครับ เนาะอันผมขอเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกห้าสอง
ศูนย์หกห้าสอง
หกเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ดเจ็ด
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสองพ่ออย่างครับ
พ่อแม็กบันผือ
พ่อแม็กบ้านผือคือเก่าเหรอครับผมอ๋อนะครับต่อรองได้ครับผมอ่ะเอาพ่อมันมันๆครับผมครับสวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับผม
ครับ
เมื่อนี้พ่อมาจากตัวนะครับ
แล้วสามตัวครับลูก
มาสามตัวนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้อายุจากปีหรือขึ้นจากเดือนนะครับ
สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนนะครับผม
ครับ
อันแล้วความสูงเท่าไหร่นะครับ
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าแล้วครับผม
ครับลูกหยกมงคล
ลูกยงมงคลมีใบไหมครับ
ครับมีครับ
อันนะขอบัตรนะครับผม
ไปพ่อไว้ในรถนะลูกย่ามัน
อ๋อแล้วครับผมไม่ได้เอามาหรอครับผม
ย่าหลอดมันหลุดอยู่ในรถครับอยู่หน้ารถนี่เบอร์ตัวเลยเนี่ย
อ๋อครับผมเนาะ อันประกันตำหนิว่าครับผม
ประกันครับ
ประกันตำหนิทุกอย่างเลยเหรอครับผม
ครับผม
อันถ้ามีคนมาสนใจเปิดไว้เท่าใดนะครับ
เปิดไว้สามหมื่นหาครับ
สามหมื่นห้าครับผม และและตอนนี้นะครับผม
ตอนนี้
อันนี้
เปิดไว้สองหมื่นห้าลูกเบิ้มจูเนียร์
เปิดไว้เท่าใดนะครับ
สองหมื่นห้าพันลูก
สองหมื่นห้าพันเหรอครับผม
ครับเป็นลูกเบิ้มจูเนียร์
อ๋อครับผม ตอนนี้ประกันตำหนี้วะครับผม
ครับ ประกันครับประกันให้เลยครับ
อ๋อประกันตำหนิทุกอย่างนะครับผม
ใช่ครับมีหลอดมีใบ
นี่เบิ้งเบิ้งหน้าตากับแก้มจ้ำอยู่ครับเนาะ
ครับหนาเต็มหนากระบาลกว้าง
อ๋อนะครับเนาะเท่าไหร่ครับอันเปิดไว้เท่าใดนะครับผม
สนสะพายไหม สองหมื่นห้าพันครับ
สองหมื่นห้าพันนะครับผมและตัวนี้นะครับผม
ครับผม ตัวนี้ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
อีกตัวหนึ่ง ลูกสาวเบิ้มพันล้านเหรอครับผม
ครับผม
ตัวนี้ประกันตำหนิวะครับผม
กันครับผม
ประกันตำหนิทุกอย่างเลยครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนะครับ เนาะถ้ามีคนมาสนใจสิเปิดไว้เท่าใดนะครับ
เปิดไว้สามหมื่นหกพันครับ
สามหมื่นหกพันเหรอครับ ผม
ครับผม
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับ
อ๋อนะครับ เนาะเบิ้งลำขานะครับผม
ขางามครับ
เนี่ยลำขากังงามอยู่ครับเนาะ
ครับผม
เนี่ยเบิ้งหน้าตานะครับ
ได้ครับ
นี่นะครับหน้าหน้าตาแก้มจ้ำนะครับ เนาะ
อ่ารัฐบาลใหญ่ครับแก้มจ้ำ
อ๋อนะครับ ผมเนาะอันผมขอเบอร์โทรนะครับพ่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
หกห้าสี่แปด
หกห้าสี่แปด
ครับพ่ออ้วนชุมแพ
พอพออ้วนชุมแพจังหวัดขอนแก่นเหรอครับผม
ครับแมนครับ
คือเก่าแล้วครับเนาะ
ครับได้ครับต่อรองได้โทรได้ครับผม
ต่อรองได้นะครับเนาะสามตัวเลยครับผม
ครับผมสวยๆจ้าสาวน้อย
อ๋อนะครับ เอาเอาพ่อมันมันๆครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับลูก
อ่ะสำหรับที่นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ผมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจว่าบน channel ทำคลิปต่อไปนะครับผม นี่เบื้องบรรยากาศเบื้องไว้วิทยาชุมชนควยเนื้อหลายนะครับผม ขอบคุณครับ